วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำยำวุ้นเส้นโบราณทานกันครับเป็นยำวุ้นเส้นแบบง่ายๆเครื่องไม่เยอะแต่รับรองความแซ่บจี๊ดจ๊าดได้รสชาติยำแท้ๆใครที่เคยซื้อเข้ามาทานและเจอเส้นอืดไม่เหนียวนุ่มรสชาติน้ำยำไม่เข้มข้นเอาสูตรนี้ไปลองทำรับรองว่าลืมยำที่เคยทานไปเลยครับผมใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะครับให้เรานำวุ้นเส้นมาแช่น้ำก่อน ให้เราแช่น้ำ5 นาทีนะครับพอครบเวลาก็ให้เรานำขึ้นจากน้ำแล้วก็ตัดเป็นท่อนสั้นๆนะครับเคี่ยวน้ำตาลทำน้ำยำกันนะครับใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับใส่น้ำตาลทรายด้วยนะครับเราจะเคี่ยวเป็นน้ำเชื่อมคนให้น้ำตาลละลาย เคี่ยวพอน้ำตาลละลายพอเดือดขึ้นฟองแบบนี้นะครับแล้วใส่น้ำปลาลงไปครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้น้ำยำเรามีความหอมนะครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบแบบนี้ครับเราได้กลิ่นน้ำปลาแต่จมูกนี่ปิดแก๊สได้เลยครับเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วมาเจียวกระเทียมกันต่อครับตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียมครับยำวุ้นเส้นโบราณนี่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะครับมันจะเพิ่มความหอมสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองสามารถนำไปลองได้นะครับอร่อยครับผมรับรองเจียวด้วยไฟอ่อนๆจนกระเทียมเราสุกเหลืองครับพอมีเหลืองมีขาวปนๆแซมๆแบบนี้ครับก็ปิดแก๊สก่อนเลย เราตักพักรอไว้เลยนะครับเสร็จแล้วมาลวนหมูกันต่อครับหมูสับ ใส่หมูแล้วใส่น้ำนิดนึงครับหมูมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนนะครับ เวลาเราลวนหมูทำยำเนี่ยครับเราเอาแค่พอสุกนะครับไม่ต้องลวนจนสุกเกินนะครับ บีบี้เน้นๆให้มันแตกตัวหน่อยครับมันจะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่ เนี่ยครับพอมีน้ำออกแบบนี้ครับใช้ได้เลย เสร็จแล้วก็ตักพักรอไว้ครับ เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปครับเราจะลวกเส้นกันนะครับ ไฟแรงน้ำเดือดนะครับเส้นเราก็ตัดเป็นท่อนสั้นๆตามที่เราต้องการ ผมจะใช้เวลาลวกประมาณ1 นาทีนะครับคือถ้าเส้นมันสุกเนี่ยมันจะใสนะครับเอาลวกพอเส้นใสนะครับพอเส้นใสครบ1 นาทีผมก็จะไปเทน้ำออกนะครับถ้าเราไม่อยากให้เส้นอืดนะครับเวลาเราไปเทน้ำร้อนออกเนี่ยครับแล้วก็ให้เราล้างน้ำเย็นนิดหน่อยครับล้างผ่านน้ำนะครับคือมันจะหยุดความร้อนแล้วเส้นมันก็จะเหนียวนุ่ม เราก็จะใส่กระเทียมเจียวพร้อมด้วยน้ำมันนะครับลงไป เสร็จแล้วก็คลุกครับ มันจะหอมมากนะครับ น้ำเชื่อมน้ำปลาที่เราเคี่ยวไว้ครับ เพิ่มเกลือป่นเล็กน้อยนะครับน้ำมะนาว เราชิมน้ำยำเราก่อนเลยนะครับชิมให้ได้ตามรสที่เราต้องการเลย ผมจะใส่น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่2 ช้อนครับ เสร็จแล้วใส่หมูที่เราลวนไว้ครับตามด้วยเส้นเลยครับ คลุกเคล้าเส้นคลุกเคล้าหมูที่เราลวนไว้ให้มันเข้ากับน้ำยำก่อนครับก่อนที่จะใส่เครื่อง นี้ใส่มะเขือเทศ หอมแดงซอยพริกสดซอยแล้วก็สับครับผมใช้เป็นพริกขี้หนูนะครับ กุ้งแห้งครับอันนี้ผมทอดแล้วผมนำไปตำครับถั่วลิสงทอด ครับคลุกเคล้าอีกรอบครับ พริกก็ไม่เห็นขึ้นช่ายครับ ผักชี ประมาณนี้ครับ น่าทานมากครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ ยำวุ้นเส้นโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดู แซ่บจี๊ดจ๊าดมากครับเป็นรสชาติที่ใช่รสชาติที่ผมชอบเลยครับไม่ได้ใส่เครื่องอะไรมากมายแค่หมูสับถั่วลิสงคั่วกุ้งแห้งนิดหน่อยครับผักอีกเล็กน้อยสูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ